สวัสดีครับทุกคนคุณหลวงนิสสันเองนะครับ เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใกล้สู่ช่วง Motor Expo แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยจะมาเล่าในส่วนของตัวแคมเปญ Kicks สำหรับตัว Motor Expo กันนะครับ ซึ่งตอนนี้มีการปรับแคมเปญมาแล้วนะครับ ในช่วงเดือนนี้แล้วก็ใช้ยาวจนถึงช่วง Motor Expo เลย ซึ่งหลักๆแล้วก็มีในส่วนของตัวแคมเปญส่วนลดเพิ่มมาให้นะครับยิ่งถ้าเกิดคุณเป็นลูกค้าเก่า เป็นข้าราชการด้วยเนี่ยสิทธิประโยชน์สูงสุดค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว และวันนี้ก็จะพูดถึงในส่วนของตัว Kicks รุ่น VL แล้วกันครับ ซึ่งมีสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมมาให้สูงสุดเลยทีเดียวนะครับ ก็อย่างคันนี้นะครับ Nissan Kicks นะครับ Nissan Kicks นะครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่น VL นะครับนะตอนนี้สิทธิประโยชน์มีอะไรบ้างนะครับหลังที่ผ่านมาแล้วยังคงมีอยู่ก็คือดอกเบี้ย 0%นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครชอบ Kicks VL นะครับ Kicks VL จะเป็นไฟท้ายลักษณะยาวๆแบบนี้นะครับ ซึ่งลูกค้าที่ต้องการในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยแบบครบวงจรครบสูตรในทุกรุ่นเลยนั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาจะมีสิ่งที่เพิ่มเติมจากรุ่น V ก็คือว่าในส่วนของตัวระบบ Cruise Control อัจฉริยะแบบแปรผันนะครับ Intelligent Cruise Control ซึ่งก็ชะลอตามรถคันหน้าได้ด้วยนะครับ เตือนจุดอับสายตา Blind Spot Warning มีให้นะครับ Rear Cross Traffic Alert ตัวเรดาร์เตือนในส่วนของตัวการถอยหลังก็มีมาให้ แล้วก็ในส่วนของตัวอื่นๆที่มีอยู่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว เตือนการชนด้านหน้าเบรกฉุกเฉินนะครับ ซึ่งก็มีมาให้อยู่แล้ว ภายในของตัวรุ่น VL เนี่ยก็จะมีความเหมือนกับตัวรุ่น V อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเบาะหนังนะครับ มีตกแต่งด้วยชุด Stylish Package นะครับ เป็นตัว แบบแผงบุนุ่มแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวอะไรเอ่ย ในส่วนของตัวไฟส่องพื้น ซึ่งเป็น Ambient Light เนี่ยธรรมดาถ้ารุ่น V จะมีแค่ใต้นี้ แต่ถ้าเกิดรุ่น VL จะมีที่พื้นด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพิเศษเนี่ยถามว่าส่วนลดหรืออะไรต่างๆ ที่มีมาให้กับดอกเบี้ย 0%มีเยอะไหม ในส่วนของตัว ส่วนลดนะครับ ตอนนี้ถ้าซื้อในส่วนของตัว Kicks VL นะครับ ส่วนลดสตาร์ทสำหรับ 0%เลยนะครับ ให้ส่วนลด 50,000 บาท เริ่มก่อนนะครับที่ 50,000 บาท ถ้าเกิดเป็นลูกค้าเก่าด้วยนะครับ ลูกค้าเก่าลงทะเบียนแล้วส่วนลดเพิ่มอีก 20,000 เป็น 70,000 บาทแล้วนะครับ และถ้าเกิดเป็นลูกค้าที่เป็นข้าราชการจัดไฟแนนซ์นะครับแคมเปญนี้ต้องจัดไฟแนนซ์สำหรับข้าราชการบวกอีก 10,000 เพราะฉะนั้นสูงสุดแล้วส่วนลดที่จะได้ก็คือส่วนลด 80,000 บาทนะครับ พร้อมตรงนี้คือดอกเบี้ย 0% ดาวเริ่มต้น 25% นะครับ สูงสุดนาน 4 ปีและ 5 ปี ต่างกันยังไง ถ้าเราเลือกรับดอกเบี้ย 0% 4 ปีเนี่ยรับประกันสินค้านาน 7 ปี แต่ถ้าเกิด 0% 5 ปี รับประกันสินค้านาน 5 ปีนั่นเอง และมีอะไรตกแต่งมีอะไรแถมให้นะครับ ถ้าเกิดซื้อตอนนี้ก็ประกันภัยชั้นหนึ่งมีให้อยู่แล้วเป็น standard นะครับ ติดตั้งฟิล์มนะครับ ติดตั้งให้อยู่แล้ว แล้วก็จะมีในส่วนตัวอุปกรณ์ตกแต่งชุด Utility Package นะครับ อุปกรณ์ตกแต่งประกอบด้วยอะไรบ้างของแท้นิสสันเลย ก็จะมีในส่วนของตัว มันจะมีแผ่นปิดใต้เครื่องนะครับ อยู่ทางด้านล่างนั่นเอง คิ้วกันสาดนะครับ แล้วก็มีคิ้วบันไดสแตนเลสนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงขอบตรงนี้นะครับ เอาไว้กันรอย แล้วก็ตัวแป้นวางเท้าสปอร์ตนะครับและก็จะมีในส่วนของตัวปลายท่อนั่นเองซึ่งชุดนี้เป็นชุดของแท้ของนิสสันเลยก็รับประกันคุณภาพตามรถเลยเช่นกันนะครับติดตั้งโดยทางศูนย์นิสสันนั่นเองนะครับ ก็ที่มาเล่าให้ฟังก็ตอนนี้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมันเพิ่งจะเปลี่ยนแปลงมานะครับก็เพิ่มเติมมาค่อนข้างเยอะสำหรับตัว VL แต่ถ้าเกิดรุ่นอื่นล่ะรุ่นอื่นมีไหมรุ่นอื่นรุ่น E รุ่น V อาจจะเพิ่มมา 10,000 ครับก็อาจจะยังไม่ได้บอกว่าก็ว้าวนั่นแหละว้าวมากขึ้นแต่ถ้าเกิดรุ่นที่ว้าวเลยจริงๆก็คือรุ่น VL หรือ Autech นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครช่วงนี้กำลังเล็งๆแคมเปญ Motor Expo อยู่เนี่ยก็บอกได้เลยว่าตัวเนี้ยคุ้มสุดๆแล้วนะครับสำหรับส่งท้ายปลายปีนั่นเองใครสนใจก็สามารถทักผม add ไลน์หาผม 0899690690 ได้เลยนะครับในส่วนของตัวแคมเปญถ้าเป็นดอกเบี้ยปกติส่วนลดเป็นแสนมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าลูกค้าเสียดอกเบี้ยปกตินั่นเองมันจะมีในส่วนของตัวถาดท้ายอีกชิ้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ว่ามีอะไรบ้างในส่วนของตัวการตกแต่งนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดตอนนี้ลองดูว่าเราอยากใช้แคมเปญไหนอยากได้ 0% หรืออยากได้เป็นส่วนลดเงินสดในกรณีซื้อสดนะครับหรือถ้าเกิดเป็นซื้อในนามบริษัทก็จะมีส่วนลดเป็นแสนเหมือนกันอันนี้คือเราต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นนิติบุคคลแคมเปญส่วนลดมันจะมีพิเศษกว่ากลุ่มลูกค้าปกติเพราะว่าเขามองว่ากลุ่มนิติบุคคลเนี่ยมีโอกาสซื้อมากกว่า1คันนั่นเองนะครับก็จะมีเป็นอย่างนี้ทุกยี่ห้อทำแบบนี้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ใครสนใจ Kicks VL นะครับกำลังเล็งๆอยู่สนใจอยู่นะครับก็สามารถ add ไลน์หรือบอกส่งมาถามผมก็ได้แล้วกันว่าอ่ะผมทำอาชีพนี้เป็นลูกค้าเก่าแบบนี้ต้องทำยังไงบ้างเพราะว่าสิทธิประโยชน์ส่วนลดบางรายการต้องลงทะเบียนด้วยถึงจะได้สิทธิ์นะครับเพราะนั้นก็วันนี้ก็เลยมาเล่าก่อนว่า Motor Expo เตรียมจะเริ่มแล้วนะครับยังไงถ้าสนใจอยากได้รถไปใช้ช่วงก่อนปีใหม่ก็ทักไลน์หากันได้นะครับและเดี๋ยวผมจะมาเป็นรุ่นแต่ละรุ่นย่อยอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้พิเศษสุดเลยคือรุ่น Kicks นะครับตอนนี้เพราะนั้นละอย่าลืมที่จะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เผื่อถ้าเกิดมีคลิปอะไรใหม่ๆก็จะได้ส่งให้ดูก่อนได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันเสมอมาแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ